สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศศิการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ สิบเก้า แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งนะคะในรายกลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาอวดเพื่อนๆ แล้วก็มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เอ บี ซี นะคะ พร้อมด้วยนะคะ ร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ เพราะว่าในการเรียนภาคปกตินั้น คุณครูจะพาเด็กๆท่องอย่างนี้เป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ฉะนั้นการเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูก็จะสอนเหมือนที่เรียนภาคปกติเช่นเดียวกันค่ะ เราไปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เอ บี ซี พร้อมกับร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่น้องๆได้เห็นกัน เป็นแบบที่เรียกกันว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะขอรับ ต่อไปเรามาดูแบบที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
ก่อนมาชมเพลงอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่นุ่นด้วยนะคะ แล้วเราไปสนุกกันเลยค่ะ
ไก่กุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เจ้าตื่นก่อนใครขยับปีกแล้วขันเอกอีเอกเอกคือเสียงของมันปลุกเราทุกวันให้ตื่นไปโรงเรียน ไก่เอ้ยไก่ปลุกเราทุกวันแม่ไก่ขยันพาลูกหากินแม่ไก่ไม่มีนมเลยคุยเขี่ยตามดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย ไก่กุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เจ้าตื่นก่อนใครขยับปีกแล้วขันเอกอีเอกเอกคือเสียงของมันปลุกเราทุกวันให้ตื่นไปโรงเรียน ไก่เอ้ยไก่ปลุกเราทุกวันแม่ไก่ขยันพาลูกหากินแม่ไก่ไม่มีนมเลยคุยเขี่ยตามดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย ไก่กุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เจ้าตื่นก่อนใครขยับปีกแล้วขันเอกอีเอกเอกคือเสียงของมันปลุกเราทุกวันให้ตื่นไปโรงเรียน ไก่เอ้ยไก่ปลุกเราทุกวันแม่ไก่ขยันพาลูกหากินแม่ไก่ไม่มีนมเลยคุยเขี่ยตามดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้าสามสี่ สองสามห้า ห้าสามหก แปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบ สี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นร้อยสิบสิบสิบสองเป็นร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสอง ร้อยสามสิบสอง สิบสองหนึ่งสิบสอง สิบสองสองยี่สิบสี่ สิบสองสามสามสิบหก สิบสองสี่สี่สิบแปด สิบสองห้าหกสิบ สิบสองหกเจ็ดสิบสอง สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ สิบสองแปดเก้าสิบหก สิบสองเก้าร้อยแปด สิบสองสิบร้อยยี่สิบ สิบสองสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบสอง
สิบสองสิบสองร้อยสี่สิบสี่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้ผ่อนคลายอารมณ์กันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ท่องเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆวันค่ะ วันละหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆก็จะท่องได้แล้วก็ท่องเก่งนะคะ พอเวลาที่เปิดโรงเรียนมา คุณครูสอนเด็กๆ เด็กๆก็จะท่องได้ตามที่คุณครูพาท่องเลยค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กเข้าสู่บทเรียนค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หน้า ยี่สิบเอ็ด ให้ทำอะไรนะ ให้เขียนตัวเลขตามรอยประ อ่า ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นให้เขียนตามรอยประค่ะ ก็จะมีรูปนะคะ เสื้อสวยๆทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ นับสิคะ จะใช่เลข ห้า หรือเปล่า จะมีจำนวน ห้า หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีเลข ห้า อาราบิกค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เสื้อมีทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ก็ตรงกับเลข ห้า อาราบิกใช่ไหมคะ ก็ให้ระบายสีเสื้อให้สวยงามค่ะ พอระบายสีเสื้อให้สวยงามเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเขียนตามรอยประค่ะ เลข ห้า อาราบิกค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แถวนะคะ ก็ให้เด็กทำเองนะคะ อ่า พยายามทำเอง พยายามอย่าให้ออกนอกเส้น ถึงจะออกก็ออกให้น้อยที่สุดนะคะ ให้ทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเปิด อ่า เปิดหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้ทำอะไรคะ อ่า หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็ให้เขียนตัวเลขตามรอยประเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นเลข หก อาราบิก อ่า เลข หก อาราบิก แล้วก็จะมีรูปภาพอะไรคะ รูปหมวก อ่า เรามานับพร้อมๆกันนะคะว่า รูปหมวกจะมีจำนวนเลข หก อาราบิกหรือไม่ค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเท่าไหร่คะ มี หก ใบ อ่า หมวกมีจำนวน หก ใบเท่ากับเลข หก อาราบิกค่ะ อ่า ก็ให้ระบายสีหมวกด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ พร้อมกับเขียนตามรอยประเลข หก อาราบิกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง บรรทัดเช่นเดียวกันค่ะ ให้เด็กเขียนเองค่ะ ผลงานออกมาเป็นยังไงนะคะ คุณครูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเป็นฝีมือของเด็กเองนะคะ จะได้นะคะฝึกจับดินสอแล้วก็ฝึกจับสีไปในตัวด้วยนะคะ การบ้านของวิชาคณิตศาสตร์ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะมีสองหน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบสอง ค่ะ นะ รบกวนท่านผู้ปกครองชี้นำเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทำเองด้วย พอทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายนะคะ รูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ ส่งมาอวดเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ครูก็อยากจะฝากเลยค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ร้ายแรงขึ้นทุกวันค่ะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ อยู่บ้านนะคะ อ่านหนังสือ เขียนหนังสืออยู่ที่บ้านค่ะ ไม่จำเป็นไม่ออกนอกบ้านเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจำเป็นที่จะออกไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ รบกวนนะคะ ให้ใส่แมสเลยนะคะ โดยเฉพาะแมสค่ะ เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สบู่เหลว แล้วก็น้ำสะอาดให้มากที่สุดเลยนะคะ ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอค่ะ ในคลิปคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ